ช่องทางและวิธีการสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 แบบออนไลน์ เพื่อรับเงิน 5,000 บาท เฉพาะ 10 จังหวัดสีแดงเข้ม หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง NR New ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดในส่วนของผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือเรียกอีกอย่างว่าฟรีแลนซ์ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ 10 จังหวัดสีแดงเข้ม มีสิทธิ์นะคะที่จะได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลจำนวนทั้งสิ้น 5,000 บาท แต่ก็มีเงื่อนไขนะคะ คือท่านจะต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ในระบบของประกันสังคม หากท่านใดยังไม่ได้อยู่ในระบบของประกันสังคม ก็สามารถที่จะสมัครเข้าได้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ท่านก็ยังจะได้รับประโยชน์เพิ่มเติมอีกนะคะ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แรงงานนอกระบบหรือว่าผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทางสำนักงานประกันสังคมได้มีการลดอัตราเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เหลือ60% ของเงินสมทบ เป็นระยะเวลาทั้งหมด 6 เดือนค่ะ โดยจะให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในอัตราใหม่ 3 ทางเลือกค่ะ โดยที่อัตราใหม่ 3 ทางเลือกนี้นะคะ สิทธิประโยชน์และความคุ้มครองก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ทางเลือกที่ 1 จากที่เคยจ่ายสมทบเดือนละ 70 บาทก็จะเหลือเพียง 42 บาท ความคุ้มครองก็คือ คุ้มครองการเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต 3 กรณีนะคะ ทางเลือกที่ 2 จากที่เคยจ่ายเดือนละ 100 บาท ก็จะเหลือเพียง 60 บาท การคุ้มครองก็คุ้มครองการเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต และชราภาพค่ะ อันนี้จะเป็น 4 กรณีนะคะ ส่วนทางเลือกที่ 3 นะคะ จากที่เคยจ่ายสมทบเดือนละ 300 บาท ก็จะเหลือเพียง 180 บาท ความคุ้มครองนะคะ ก็จะคุ้มครองตั้งแต่การเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และก็สงเคราะห์บุตรค่ะ คุ้มครอง 5 กรณีค่ะ ในส่วนของการลดเงินสมทบนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคม พศ 2564 ไปจนถึงเดือนมกราคม พศ 2565 รวมทั้งหมด 6 เดือนค่ะ ในส่วนของหลักฐานการสมัครนะคะ ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกับรับรองสำเนาให้ถูกต้อง หรือว่าบัตรอื่นที่ใช้แทนบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมแนบคำขอสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 หรือว่าใบสปส 1-40 ค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครมาตรา 40 นะคะ 1. ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย 2. อายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 65 ปีบริบูรณ์ 3. เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ 4. ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัท ห้างร้านหรือว่าโรงงานที่ใช้มาตรา 33 5. ไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจหรือว่าม39 6. ไม่เป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจ ข้อ 7 เป็นผู้ที่ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยเลข 067 ยกเว้นที่ขึ้นต้นด้วยเลข 00 ข้อ 8 เป็นผู้พิการที่สามารถรับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้ค่ะ สำหรับช่องทางวิธีการสมัครนะคะ ก็คือสมัครได้ 2 ช่องทางค่ะ สามารถที่จะสมัครได้ทั้งทางออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะสมัครได้ด้วยตัวท่านเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องทางการสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 แบบออนไลน์กันก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครผ่านสมาร์ทโฟนที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะคะ แล้วก็เริ่มทำตามขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ค่ะ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็ให้เลือก แถบสมัครสมาชิก จากนั้นคลิกคำว่าสมัครสมาชิก แล้วก็กดยอมรับนโยบายการคุ้มครองสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ถูกต้อง รวมถึงรายละเอียดข้อมูลการติดต่อ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ถูกต้อง หลังจากนั้นนะคะ ก็ยืนยันตัวตน ระบบจะให้ใส่รหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS ที่ส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียน จากนั้นก็สำเร็จค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็คลิกเข้าเมนูลงทะเบียนผู้ประกันตนตามมาตรา 40 กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกรูปแบบของการจ่ายเงินสมทบที่จะต้องจ่ายเป็นรายเดือนในทุกๆเดือนค่ะ ซึ่งก็มี 3 ทางเลือกดังที่เราได้กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นะคะว่ามี 3 ช่องทางให้เลือกนะคะ แต่ละทางก็จะมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายสมทบแตกต่างกัน ความคุ้มครองก็จะแตกต่างกันค่ะ หลังจากนั้นเมื่อคลิกลงทะเบียนแล้วนะคะ ระบบก็จะแจ้งให้ชำระเงินสมทบงวดแรก การสมัครจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการแจ้งยืนยันผ่านทาง SMS ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ค่ะ สำหรับการจ่ายเงินสมทบนะคะ ก็สามารถที่จะจ่ายได้หลายช่องทาง เช่น เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven นะคะ Lotus Big C ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารธกส. ตู้บุญเติม แล้วก็ Shopee Pay หรือว่าจุดบริการต่างๆที่มีสัญลักษณ์ค่ะ เมื่อชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องมีการเก็บหลักฐานการชำระเงินไว้ให้ดีนะคะ เนื่องจากสิทธิ์การเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นั้น จะเริ่มตั้งแต่วันที่ท่านชำระเงินเป็นต้นไปเลยค่ะ ต่อไปคือช่องทางการสมัครด้วยตนเอง สามารถยื่นแบบใบสมัครตามแบบคำขอเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 หรือว่าแบบสปส 1-40 ดังนี้นะคะ ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครก็สามารถยื่นเอกสารได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครทุกพื้นที่ค่ะ ยกเว้นสำนักงานใหญ่ในบริเวณกระทรวงสาธารณสุข อันนั้นในส่วนของเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของต่างจังหวัดก็สามารถยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัด และก็สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถสมัครได้ที่หน่วยบริการเคลื่อนที่ของสำนักงานประกันสังคม และสามารถสมัครผ่านหน่วยบริการรับสมัครผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เช่น ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น เคาน์เตอร์ห้างบิ๊กซี และธนาคารธกส.ทางนี้นะคะ ผู้ประกันตนสามารถชำระเงินได้หลายช่องทาง ทางประกันสังคมนะคะ ได้ยกเลิกค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ทั้งในมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ผ่านทางธนาคารแล้วก็หน่วยบริการเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกันตนนะคะ โดยสามารถชำระเงินสมทบด้วยวิธีการหักจากบัญชีเงินฝากจาก 8 ธนาคารค่ะ 1. ธนาคารกรุงไทย 2. ธนาคารกสิกรไทย 3. ธนาคารไทยพาณิชย์ 4. ธนาคารทหารไทย 5. ธนาคารออมสิน 6. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ 7. ธนาคารธนชาต และ 8 ธนาคารกรุงเทพค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ใช้บริการประกันสังคมนะคะ สามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์ 6 แห่งค่ะ 1. เคาน์เตอร์เซอร์วิส 2. บิ๊กซี 3. เทสโก้โลตัส 4. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ 5. ธนาคารกรุงไทย 6. ธนาคารกรุงศรีอยุธยา และนอกจากนี้นะคะสำหรับผู้ประกันตนในทางเลือกที่ 1 แล้วก็ 2 นะคะ สามารถชำระผ่านตู้บุญเติมที่กระจายตัวอยู่ 10,000 ตู้ทั่วประเทศ โดยไม่คิดค่าบริการแต่อย่างใดค่ะ และหากท่านใดนะคะยังต้องการสอบถามข้อมูลและก็รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์สายด่วนประกันสังคม 1506 ค่ะ